ดูครับนี่เป็นออยเครื่องนะ เนี่ย มีออยเครื่องกับออยเกียร์ที่แตกนะแล้วมันก็บังเอิญที่มันแจ็คพอตมาผสมกันพอดีฮะ สังเกตนี่ไหมนี่ สีของตัวออยเครื่องจะเป็นสีฝั่งนี้นะ สีออยเกียร์จะเป็นสีฝั่งนี้เนี่ย จะออกเนี่ยออกม่วงๆอันนี้คือเกียร์ ส่วนเครื่องจะออกครีมๆนี่ฮะอันนี้ของเครื่อง ถามว่ามันผสมกันได้ไงก็คือมันระบบน้ำเดียวกันนะเพราะว่าพอออยแตกแล้ว ในระบบน้ำภายในเครื่องยนต์ภายในตัวรถนะเขาจะวนหากันหมดฮะ นี่คือจุดที่เขาหยดลงฮะสังเกตง่ายๆออยเกียร์จะเป็นสีนี้ออกม่วงๆเนี่ยเกียร์ ส่วนเครื่องสีนี้ สีครีมๆเนี่ยเครื่องตอนที่ผมรื้อมาที่แรกเนี่ยพูดเลยว่าเละเทะมาก เนี่ย ดูฮะสภาพของปั๊มน้ำนะอันเนี้ย ปั๊มน้ำเละมาก ในคอมีคราบทั้งเครื่องทั้งเกียร์ผสมกันเห็นไหม มีทั้งม่วงทั้งเหลืองสีสัน นู่นเลยของออยเครื่อง ตัวนี้ฮะ นี่มัน ตัวออยที่มันรั่วอยู่ตรงนี้ตรงล่างนี้ ที่ผมถึงบอกว่าถึงระยะเวลาก็ควรเปลี่ยนนะ กิโลถึง 80,000 ถึง 100,000 เมื่อไหร่เปลี่ยนดีกว่าเมื่อก่อนผมจะแนะนำว่า 100,000 ถึง 120,000 นะว่าถ้าใครมาแตะในเลขนี้แล้วยังไม่เคยเปลี่ยนตัว
แต่ตอนนี้ผม
ออยเครื่องและออยเกียร์นะออยเกียร์เกียร์อยู่โน่นนะออยเกียร์ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเปลี่ยนนะ แนะนำให้เปลี่ยนครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้หรือซีรีส์นี้เกียร์ตัวนี้จะอยู่ในส่วนใหญ่นะมักอยู่ใน BMW X1 และก็ตระกูล Mini Cooper ทั้งหลายนะ จะใช้ค่อนข้างใช้ของเหมือนกันนะ ถ้าใครขับ2รุ่นนี้อยู่ก็ไปตรวจทานดูใบเสร็จหรือบิลที่เคยเข้ารับศูนย์บริการต่างๆนะถ้ายังไม่มีการเคยเปลี่ยนเลยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนดีกว่านะฮะโอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับ